ครับโอ้ลมโชกชากหกหัก ลมใจจอยบ่อยๆอุตุเตือนว่า จะมีพายุนะครับ โอ้ต้นมะพร้าวนี่ เหมือนพลังงานจักรนั่น พลังงาน ศัก เหมือนแกล้งธนูเหนียวไว้นะปล่อยเมื่อไหร่นี่ เข้าเป้าเลยนะระวังนะอันตรายนั่นนี่ ใครอยู่ใกล้ผ่านไปผ่านมาให้พึงระวังเด้อ หากโบ๊ะลงมานี่อันตรายนะนี่ ดูต้นเขาด้วย โน้มเอียงนี่ถ่ายน้ำหนักไปทางโน้น โอ้อันตรายนะอันตรายเด้อขอบอก ลูกหลานทานเต้าพักแถวนี้สูจงระวังเด้อ จะไปนอนหลับหลึงล่ำไปเด้อเอ้ย ฝนมาลมมาก็เดียมเดียมมั่งเด้อ นี่บอกขอเตือนนะ ด้วยรักและห่วงใยนะ จึงได้เตือนกันนะ เนี่ยมันเหมือน เหมือนระเบิดเวลาเลยนะบอกให้ เหมือนระเบิดเวลาดีๆนี่นะบอกให้ มันเอียงไปทางโน้นนะเว้ย เฮ้อ มันเอียงกระเทเล่แล้วนะมันยืนไม่ตรงนะนี่ ยืนยังเซแล้วนี่บอกให้ ยืนยังเซบอก โอเคเดี๋ยวเรา ก็ห่วงใยในทรัพย์สินเราเอาเจ้าเทากลับมาก่อน โน่นเจ้าเทาเทา อยู่ร่มไม้ ลมชูช้าชูช้าต้องเอากลับคืนมาบ้านละ มันว่าอย่าไว้ใจมันว่า เจ้าจงอย่าไว้ใจ เจ้าจง ระวังความปลอดภัย อย่าได้ไว้ใจ ต้นไม้ใหญ่ แม้นจะ สูงใหญ่เป็นสง่า แต่เจ้าจงอย่าไว้ใจ ต้องคิดไว้เสมอว่ามันมีอันตราย มันแดนเชื่อแดนเชื่อ ไปแต่ละไม่เคาะกระดิ่งท่านละ เดี๋ยวท่านออกมา เดี๋ยวมาถาม you want you want I no want I the bike the driver the car you come back you home come back to home ประมาณนี้ภาษาอังกฤษโอ้ไม่ยากหรอก โอ้ ปากขี้เหงาก่อน ไปเท่าๆกลับบ้านลูก อันตราย อันตราย จอดต้นไม้ใหญ่ ใต้ร่มไม้ใหญ่ก็ คิดเสมอว่า มันมีความอันตราย ต้องมีเซนส์ ต้องคิดให้เป็น อย่าไว้ใจ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนมันจะจนใจเองเป็นว่า ไปกลับบ้านกันลูก แต่ก็ไม่มีกิ่งไม้หักละแห้งแล้วล่ะ ไม่มีกิ่งแห้ง แต่ก็นั่นแหละคืออย่าไว้ใจ กวาดเพี้ยวทางไว้ดีละ เด้อคุณป้าคุณลุง ตลอดเจ้าปีชา เอาเท่าๆกลับบ้านก่อน ขอบคุณครับ ในความร่มเงาร่มรื่น คงกลับมาจาก พังงาแล้วเนาะ เออ พากันเหมารถมาตะไดเดี๋ยวเสี่ยงค่ารถให้ ถูกหวย ห้าสี่หน่อยเดียว แต่งวด จะถึงนี้ต้องได้ที่หนึ่งนะ เออซื้อไว้แล้วนะห้าใบก่อนนะ ได้ที่หนึ่งไปเลย งวดแล้วห้าสี่สองตัวบอกพอทำบุญนะ เออ ได้บ่แน่นนะต้องแน่นแน่นปึ๊กปึ๊กอย่างเปิ้ลไงไหม แม่ค้าแคบหมูเพิ่นยังได้สามสิบล้านนะ ให้เพิ่นไปเนาะ งวดจะถึงนี่ลูกขอเด้อนะ ให้เพิ่นไป งวดจะถึงนี้ เอาขอก็แล้วกัน เงี่ยวก่อน งวดจะถึงนี่เฮาขอเด้อ นอหลวงปู่หลวงพ่อนะ งวดจะถึงนี่เป็นของเราเด้อขอเทวบุตรเทวดา เทวาอารักษ์ นก นกพอเข้ารังล่ะ เข้าแต่เช้าแต่ว่า อ๋อแสดงว่าเป็นฟ้าเป็นฝนเขาเข้ารัง กลับมาใหม่ลูกกลับมาใหม่ข้าไม่ได้เจตนา ข้าไม่ได้เจตนา เจ้ากลับมาใหม่ โอ้ยายเอ่ย ลูกหลานทานเต้า มาเฝ้าดูแล อืม โอ้ลำไยติดติดดอกนั่น ลำไยติดดอกนั่น โอ้ ลำไยติดดอก ดูดิ ออกดอกเยอะไหม โอ้ออกดอกเยอะ ดอกเยอะออกดอกเยอะ ช่อลำไยเนี่ย ไม่ช่อลำไยเนี่ยโอ้ ออกดอกเยอะออกดอกเยอะ อืม ดอกเยอะออกดอกเยอะ ช่อลำไยไม่ช่อลำไยคงได้กินลูกอยู่ แต่เขาเป็นพันธุ์ ธรรมดานะครับ แต่ลูกดกมากต้นนี้ เสียอย่างเดียวเป็นพันธุ์ธรรมดา ถ้าเป็น พันธุ์ดีๆนี่ เป็นอีดงอีดอเนี่ยนะเบี้ยวเนี่ยโอ้ ทำเงินได้เลยแหละก็ได้เป็นร่มเป็นเงา มองอีกมุมหนึ่งคือเป็นร่มเป็นเงาได้ นั่นจะเป็นพันธุ์ธรรมดาแต่ก็ยัง กินได้อร่อยเหมือนกัน โอเค อ่า เอาไปแล้วได้ลูก ขอบคุณหลายๆที่ให้ โชครางวัลสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี วันนี้เอาที่หนึ่งเลยได้ ขอบอกคุณลุงคุณป้า คุณตาคุณยายก็ได้ ตลอดเจ้าปีชา วันนี้เกาะมาให้หน่อย งวดแล้วมันแฟบไปหาแม่ค้า แคบหมู ก็รวยไปแล้ว เอาค่อยรวยตามก้นเพิ่นก็ได้ เนาะ รวยเมื่อไหร่ไม่ใช่ปัญหา รวยเพิ่นรวยก่อน ไม่เป็นไร เราค่อยรวยตามหลังเพิ่นก็ได้ โอเคครับกลับละ กลับละกลับละ กลับแล้ว เปลี่ยนน้ำแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยโอเคครับ กลับแล้วเด้อ